เขาเรียกว่าซุ้มอะไรนะ ซุ้มอะไรนะ
พิษพิษพิษไม่ใช่ฮิตพิษพิษ
Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you.
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ม่ำจะพาทุกๆคนไปเที่ยวไร่เชิญ ตะวัน
Getting high in the sunrise with you.
หรือ ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวัน ที่อำเภอ
Getting through all the bad times with
เทิง จังหวัด เชียงราย โดยมีท่านววชิระเมธี
I wasn't missing a thing, now I do.
เป็นผู้ดูแล สถานที่แห่งนี้ค่ะ
And I wish that I could build a time machine. 'Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you.
สถานที่แห่งนี้นะคะ นอกจากจะใช้เป็นสถานที่วิปัสสนากรรมฐานทั้งของประชาชนที่สนใจจะเข้าไป รวมทั้งถึงพระสงฆ์องค์เจ้าก็เช่นกัน นอกจากนี้นะคะ สถานที่แห่งนี้ก็ยังสามารถเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมะได้ด้วยเช่นกัน ทำไมถึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมะ เพราะว่าภายในบริเวณนะคะ เอ่อ จำนวนหลากหลายไร่มากเลยของสถานที่แห่งนี้ มีทั้งพิพิธภัณฑ์ซึ่งได้รวบรวม เอ่อ คำสอนหรือว่าเรียกว่าเป็นเกร็ดคำคมนะคะ รวมถึงแก่นความคิดทางพุทธศาสนา รวมถึงนะคะ ผลงานเด่นๆของศิลปินที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงราย มารวบรวมไว้ที่นี่ และนอกจากนี้ก็ยังมีส่วนที่เป็นนิทรรศการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้พูดได้นะคะ หรือเป็นซุ้มดอกไม้ หรือจะเป็นซุ้มที่นะคะ เอ่อ ใช้สำหรับการ เอ่อ เข้าไปอ่านคำคมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อาจารย์วอได้สั่งสมเอาไว้นะคะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ ถือว่าเข้าไปแล้วสงบร่มเย็นนะคะ ก็ตามไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ นอกจากจะมีซุ้มดอกไม้สวยๆให้เราได้ถ่ายรูปนะคะ ได้มีมุม ตุ๊กตาให้เราได้ถ่ายรูปกันแล้วนะคะ ที่สำคัญนะคะ ที่นี่ก็ยังมีพิซซ่าเตาถ่าน ซึ่งเป็นเขาบอกว่าเป็นฝีมือของนักเรียนนะคะ ซึ่งม่ำก็ไม่แน่ใจวันนั้นก็ไม่ได้ชิมกับเขาเหมือนกันนะคะ ก็ยังไงก็ถ้ามีโอกาสก็แวะเวียนไปเที่ยวกันได้นะคะ ที่อำเภอเถิง จังหวัดเชียงรายค่ะ สำหรับวันนี้ไปค่ะ สวัสดีค่ะ